นี่ครับเมนูตำข้าวปุ้นนะครับเราจะใส่กะปิลงไปด้วยนะครับ
เยอะๆวะ
ข้าวปุ้นคือใส่กะปิอย่างนี้
ไปดูนะครับ
สูตรไผสูตรมันข่อยยังว่าอยู่
เอาบอลตรงนี้
มันเสริมมันเสริม
ใส่กะปิ
ตำปุ้นเราใส่กะปิด้วยนะครับ
เอาจักมา
ใส่กะปินะครับ
ที่หน่อยที่นี่ บอลมันไม่เหียบเลยอย่างนี้หมอ
ตำนะครับ
ใส่ลงไปอย่างนี้
ไอ้ลูก เครื่องปรุงกับอันโคกมันสมกันอยู่บ่ไอ้ลูก
บาทเนี่ย
ทั้งคนทั้ง
เป็นบาทเนี่ย
นี่ที่เจนเราอยู่
ใส่มะกอกลงไปนะครับต่อไปเราใส่ปลาแดกนะครับ
ไม่กินเลย
คือว่านั่นเลยอย่าไปเที่ยวอีเด่น
กินไหน
ร้าน เนี่ย
บ้านไหน
ต่อไปจะใส่
บ่ฟังเพลงนี่มัวลีในร้าน
กินได้เลยผมขอบคุณเลย
โอ้ได้กันนี่
มัน
จนมั่วอ่ะมั่วเนี่ยเพลงนี้เลย
เออเพลงนี้ถึงใจครับ
นี่วน
ถ่ายรูปเลขสิเลย
มันร้องม่วนดีกว่ามันร้องเขาฟิวดีไหม
รู้ว่ะ รวยได้แล้วกู
แต่ว่าบรรยากาศก็ดีครับแต่ว่าซื้อเขาในการดู
เราเงินเนี่ยนี่
ที่อยู่ขาวไหม
หยิบไปเลยนะ เด็กเก่าละ
หายอยู่
เนียนเลย
มะนาวลงไปนะครับ
บีควาย
นี่นะครับเราไม่มีเครื่องบีบมะนาว
ไปฝรั่งเขาไปแจก
ลองใช้ช้อนเอา
เอา
แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนิดนึงนะครับ
ไม่อีกสองเพียงเพราะว่ามันดีสมโพด เพราะว่าใส่น้ำมะขามน้ำ
ใส่ไปเลย
นี่กูกินได้กินผู้เดียวนะ
เอาพอ
มันเองนะ
ลงไปไม่บอก
พอแล้วพอแล้ว
พอไล่นุ่มหวานครับบอดี
เดียวเถอะ แหมกินของบ้านตัวตัวโดดอย่างนี้เลย
สั้นไปสั้นไปโอ้ยเห็นมันแหลกๆนะ
ในการเดี๋ยวที่นี่เนี่ยหมูไป
ขั้นจะใส่อยู่
โอ้ย
โอ้
เอาที่ลงเลย
ขั้นตอนของเราเทลงเลย
ขอท้าแมงน้ำหอนดีวะ
สีสันนะ
ที่เสียบปลักลงไป
คิดว่าตำแบบขามอ่อนในเถิดเด้เนาะ นี่แบบขามอ่อนเนื่องครับไม่เถิด
โอ้เสียดายผมนัว
เนี้ยจังหวะเราปักไหมบ่ได้กินแล้วถอดใจมือ
เออทำอะไรอะไรนะเดี๋ยวนี้
ของแท้ต้องถุง6 คูณ 14นะครับ
โอเคครับ
ก็หมู
เอา
ใช้8 คูณ 16ไม่ได้นะครับ มันใหญ่เกินไป
ตำข้าวปุ้นของเรานะครับ
นั่นเจ้าปากกาไอ้ใกล้อิ่มลูกชิ้นแล้ว
อย่าอย่าท้อท้อลูกชิ้นมันสูงแงม
ว่าลูกกระยะเขาหนึ่งมาไปแค่
บ้าหรือเปล่าฮะ
เขาเสียบแล้วปากนะ
โม่ที่เดี๋ยว
มะกอก
ปุ่นของเราครับ
เดี๋ยว
เนี่ยก็
ชิมอีกทีนะฮะ
พอดีแซ่บ
เอ๋หมูคุรุบตะ
คุรุบตะนะครับ
อันนี้โยโมโตะ
จากเมืองหยัง
เมืองหยัง
เมืองกิวชู
เมืองมิซูบิชิ
ฮิโรชิมาเหรอวะ
ฮิโรชิมา
เห็นบ่ถือระเบิดมา
นี่ครับ เดี๋ยวเรากินกับน้ำอัดลมนะครับวันนี้
ล้างมือก่อน
ตำข้าวปุ้นนะครับ เราจะชิมนะครับ
ข่อยแล้วก็ข่อยอยู่แล้วกรุงโซลแล้วก็
ถ้ามีส้มผักใส่มันจะแซ่บเลยนะครับ มันมีส้มผักนะครับ
อยู่กรุงโซลประเทศเกาหลี
ถ้ามีส้มผักนี่ทีเด็ดเลย นี่คือตำข้าวปุ้น
อ๋อ รู้จักกรุงโซลประเทศเกาหลีเหรอ
รสชาติโอเคอยู่
ลองนะครับ
รสชาติโอเคอยู่
ลองนะครับ
มันพอดีกิน
มันพอดีห่วย มันบ่มีหยังเด่นที่เว้า
มันบ่เด่นจักอย่าง มันก็เลยกินได้
มันพอดี มันพอดี
ผสม
อมตะตลอดกาลนะครับ ทอดไข่ครับ ไข่เจียว
ไข่เขาจะเอาจุกไหม
ฮะ
เขาจะไปจุก มันร่อยบ่
ไข่ของเราเราคัดสรรอย่างดีกว่าจะมาเป็น CP เราผ่านละมาหลายมือ
มันห้วยดีดิ
แล้วข้าวปุ้นของเรา ตำข้าวปุ้นเราจะหมดแล้วนะครับ
มันรังเนาะ
ตุ้ยถามว่าไงมาขายที่รอบเดือนดิ ตุ้ยมาบ้านเฮาดิ
ใครใครใคร
ขายก็ขาย แลกก็แลก ความแล้วเจ้า
ลูกหลานเบียงเดือนครับเด้อ